บ้านอยู่แถวไหนครับ ผมไปส่งหรือเปล่า โอ้ยยิ้มหายไปไปไป ไปไปไปมึงไปมึงรีบเข้าไปมึงรีบไปเลย มึงมึงก็ง่ายเกิน เอ่อเมื่อสักครู่นี้
ไปค่ะ
<laughs> ผมขอโทษแทนเพื่อนผม
ไปไปเลยค่ะไปเลยค่ะ
โอ้ยมึงเป็นเอดหรือเปล่าเนี่ยมึงทำไมง่ายจริง
ขอบคุณคือคุณพี่เขาบอกตรงๆเลย คือน้องก็แค่ผู้หญิงตัวเล็กๆไม่สามารถจะสู้ชายอกสามศอกเยี่ยงพี่ได้
อ๋อไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร
ความรุนแรงหญิงกลัวค่ะ
สั่นหรือสู้ครับน่ะ
สั่นค่ะคุณพี่
ไม่เป็นไรนะอุ้ยใส่มุกด้วย
ค่ะ
ต้นตระกูลของคนของคุณคงจะเป็นผู้ดีเก่าสิครับ
ใช่ค่ะ
อ๋อเล่นเล่นมุกด้วยเหรอครับผม
เล่นมุกค่ะ
ผมอยากเล่นเม็ดจังเลย
เล่นอะไร
เม็ดมุกคุณ
คุณจะเล่นสักกี่เม็ดนะคะ
คุณมีกี่เม็ดครับ
เม็ดเดียวค่ะ
อะไรครับ
ฮะมุกตรงกลางเนี่ยมีเม็ดเดียวตรงนี้มันเป็นสร้อย
อ๋อครับ อ๋อตอนนี้คือสร้อย
นี่คือมุกแท้ค่ะ
ครับผมอ๋อ
อย่าลุก
ทำไมใส่หลายเส้นจังล่ะครับเนี่ยสร้อยอ๋อขอโทษไม่ใช่สร้อยผมคิดว่าสร้อย
อะไรคะ
ขี้ไข่นี่ครับ โอ้ยมองไกลๆคิดว่าใส่สร้อยอะไรเส้น
นึกว่ามุกสีดำเหรอ
เออ
มึงนี่ช่างตาดีเหลือเกิน
ขอโทษนะครับที่พูดจาหยาบคายกับคุณไป
ค่ะ
ฮะ
อะไรคะ
นั่นอะไร นั่นอะไรเอ๊ะนั่นอะไร
ถามทำไม
ผมเห็นของคุณ
เห็นอะไรวะ
อยากจะถามที่เป็นดุนดุน นั่นของคุณได้มาอย่างไร
จะตอบสักนิดยืนคิดอยู่นานบอกความรำคาญสงสารพี่ชายตั้งแต่เกิดมาฉันจำความได้อยู่ไปอยู่ไปมันก็ใหญ่แบบนี้
ถามอีกนิดอีกนิดแล้วกัน มันใหญ่หรือยานหรือเหี่ยวคนดี
เอ้พวกผู้ชายนิสัยแบบพี่พูดจาไม่ดีเป็นโรคจิตหรือไง
นั่นอะไรนั่นอะไรเอ๊ะนั่นอะไร
อุ้ยถามทำไม
ฉันเห็นของเธอมองตรงกลางข้างล่างเบลอฉันเห็นของเธออย่าให้เผลอเดียวดาย
ตอบก็ได้ให้หายกังวล หญิงทุกคนเขาก็มีทั่วไป บางคนก็เล็กหรือบางคนใหญ่แตกต่างกันไปตามสไตล์หลากหลายมากมี
ถามอีกนิดอีกนิดนิดเดียวมันดำหรือเขียวหรือเหี่ยวคนดี
ถ้าอยากจะรู้ฟังกูนะพี่ถามแม่มึงสิแม่มึงก็มีเหมือนกันนะฮะฮะฮะ
จ้า ถามแม่เธอแม่อุ้ยเหี้ย
อะไรล่ะ
หายังไม่ทันได้กันเลยด่าแม่ผัวซะแล้ว
หนูไม่ได้ด่าค่ะเห็นพี่สงสัยจังเลยอะ
เป็นหญิงบริสุทธิ์หรือเปล่า ถ้าคุณเป็นหญิงบริสุทธิ์พี่พร้อมจะพลีกายถวายชีวิตให้กับเธอเป็น
พี่อยากรู้เหรอว่าหนูว่าบริสุทธิ์หรือเปล่าพี่ฟังชื่อหนูสิคะ
ชื่ออะไรนะครับ
อรพันธ์พรหมจรรย์สั่นสะเทือนค่ะ
แบบนี้บริสุทธิ์ชัวร์เสร็จกูละ
ผู้ชมที่รักครับรักเข้าใจในความรัก ระหว่างจรัญ นะครับและดาวเรือง
ดาวเรือง ยอดรัก เป็นยังไงบ้าง
คนไหนแม่
ชื่อเหมือนผู้จัดการพี่เลย ชวนน้องแจ่มจันทร์มาอยู่สุพรรณบ้านพี่คนสุพรรณบุรีนิสัยดี รับรอง
คนสุพรรณรักเดียวใจเดียวแล้วก็จริงใจนะครับ
เมืองของพ่อคุณแผนมากมายแฟนพวกพ้องเรื่องเก่าเล่าขานหากผิวพรรณขัดข้องคงจะคองครูใคร เชื่อว่าจะ รู้พ่อปัญญาไม่ดวงใจ
แน่แค่ไหน เชื่อดำได้ ไม่นั้น เป็นสะใภ้สุพรรณจะรักมั่งกันไหม ว่าไงคะดำขา หรือคิดว่าไม่ไหว เผยคำพูดมาให้สุดที่ตาฟังไหม อย่ารำไรเรียรอ ป่ารุ่งดารา บอกให้หาเงินมาสร้างหอ
รักจริงจากใจไปวัดป่าเลไล ไม่หล่อนกราบหลวงพ่อโตขอพรให้ป่าใจอ่อนเออ เงินไม่มีเชื่อไหม
รางวัลไปไหนแล้วน้อง
มีสินลุงลังกลุ้มใจจังจดจ่อ
เมื่อไรจะขอกับพ่อเขา
ป่ารุ่งดารา ขอฟรีเถิดนา พ่อตา เรา
ท่อน้ำไม้ สงสารลายแสน ของฟรีก็มีลูกปืนเห็นป่ายืนล้วงเบา เอาไม่จะดำจ้า
ลูกปัญญาแกล้งเย้า บอกแม่ดวงใจ ให้รีบไปขอเจ้า ก่อนใครเข้ามาแซงคิว แฟนคลับบอกไว้ เขาเชียร์ให้น้องบูมคู่วิว
สมมติว่า ได้เสียเป็นผัวเมียกันแล้วนะครับเล็งให้เร็วทันใจไวทันตา
ที่ตอนนี้ เราได้เสีย เป็นผัวเมียกันแล้ว
จ้ะ
คืนอยู่กันไปนั้นชาวบ้านจะติดเสียงนินทาได้
ความคิดดีมาก
พี่ตั้งใจว่าพี่จะไปหางานทำ
อ่ะอีสามซอน
หากได้เงินมา จะมาแต่งงานกับเจ้าเขาจะไม่ว่าเอาได้ถ้าอย่างนั้น
ฉันจะรอ อย่าทะเลทลาย
พี่จะ
ไอ้ไง
นะ
รีบกลับบ้าน
เดี๋ยวเจอกัน
ดูแลน้องให้ดีๆนะ
เดี๋ยวไปหางานทำก่อนเดี๋ยวมา
ดูแลตัวเองด้วย
โชคดีไม่ไปครับ
ไปไปไปหางานทำกัน
ราเมียรักไปหางานทำครับผู้ชมครับย้อนกลับมาถึง อิสราครับ ยังคิดถึงแม่พระกาวรีที่ต้องพลัดพรากจากกัน
อรส อิสราง คิดขึ้นมาพามนมองเป็นห่วงแน่ แม่และน้อง สุดเรียกร้อง แสนอะไร ทั้งพ่อเราเทวฤทธิ์เฝ้า ควรคิด จิตควรใคร ป่านชะนี้ จะทำชะไหน ถึงผ่านไป นานหลายปี
ไม่รู้ว่าเสด็จพ่อจะอยู่อย่างไรกับเมียน้อยและแม่จะอยู่อย่างไรนะครับ
มีโอกาสจะไปแก้ รอยบาดแผล ในใจนี้ นางจันแหลม ตัวกาลี หอมด้วยพี่ มันสิงคำลน ออกตัวตา อนาเขตเฝ้า สังเกตดูเห็นผล จะมีไหม ใครสักคน มาช่วยดลให้โชคดี
เดี๋ยวรอให้เรื่องสงบสักพักหนึ่งแล้วค่อยย้อนรอยถอยหลังกลับไปเพียงอ่ะ
วอนผู้ชม ช่วยอุ้มชู ที่มาดู หนูคืนนี้ ขอธรรมะ พระบารมี ให้สุขี กันทุกคน อดิเทพกับฟ้ารุ่ง ช่วยจะลุง ให้สูงร้น กราบทั่วแดนแฟนทุกคนคอยเตือนตน ไม่ ลืมตั
อดิเทพกับฟ้ารุ่ง
ว
สำนึกอยู่เสมอนะครับ ไม่ลืมตัวนะครับยังรักผู้ชมตลอดเวลาย้อนกลับมาถึงพระกาวรีครับยิ่งนานวันเข้านะครับก็ยิ่ง
ฉันยังหาลูกไม่เจอเลย
อาการกำเริบหนักนะครับ
ลูกไปไหนอ่ะ ไม่เคยเห็นเลย
ออกตามหาลูกนะครับ
นี่อะไรอ่ะสวยอ่ะนี่ ลูกจะไหนเนี่ยยังหาไม่เจอเลย
มาเจอกับ
ลูกแม่
อิสราครับ
จุดเดียว
แต่อิสรานะเขาจำแม่ไม่ได้
อ่ะตัวอะไรวะน้า
พระต้องสะดุดหยุดนิ่งเมื่อมาเจอหญิง แปลกหน้า พระต้องสะดุด หยุดนิ่ง
ใช่
เมื่อเจอผู้หญิง ปากพลอย
มายังไงู
มาพ ดชอชอด ออดสมอย ให้มึงจงถอย กลับถิ่น มากล่าวถอย ดูถูก เราไปเป็นลูกเมื่อไหร่
ลูกฉันจะจำได้
ชักคนใจพาลสันดานภัย
ถอยไป
อย่ามาทลาย เล่นลิ้น ช้าอีแก่ ปากกล้า จะฟักใจ ให้กา มันกิน
อย่านะ
เอาแล้วใจเย็นฟาบาท
เจ้าคือลูกแม่
หยุดทีนี้นะ
อายะ
คนดีก็อยู่ส่วนคนดี คนบ้าก็อยู่ส่วนคนบ้า
ขอโทษ
ขอให้ป้า หลีกทางผมไปซะแล้วผมจะไม่ทำอะไร
ไม่ฉันไม่หลีกเจ้าคือลูกแม่จริงๆจำแม่ได้ไหม
บอกให้หลีกไป
เอา
แม่ไม่หลีกเจ้าคือลูกแม่
จะหลีกไม่หลีก
ก็รูปร่างอย่างนี้
ถ้าไม่หลีกเธอไป
ช่วยด้วย
นี่นะครับอิสรา
โอ้ย ฟาบาทยา
จำแม่ไม่ได้นะครับ
เอาหนีไปสิ
บ่อไรขับวันไปนะครับ
หนีไปวิ่งเร็วๆโอ้ใจเย็นฟาบาท
ช่วยด้วยช่วยฉันด้วย
ได้ยินเสียงแม่ร้อง ขอความช่วยเหลือครับ
แม่ แม่
จรัญก็รีบไปดู
ไอ้ไปวะ ไอ้ไอ้เสียงแม่มึง
ช่วยด้วย อย่าเข้ามานะช่วยฉันด้วย
โอ้โหยี่ลียี่ลี
หยุด
จับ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 ไว้จับไว้
ลูก
นี่กับน้องมาเจอกันแล้วครับผู้ชมที่เคารพ
คือว่ อย่าถือคนบ้าเขาบอกอย่าว่าคนเมา
เสียสติครับ
แต่เจ้าไล่ฆ่า แม่เรา ทั้งทั้งที่เขา เป็นหญิง
เฉยเฉยเฉยๆก่อน
มีเจ้า เป็นบ่าว
ลิเกเก่า
หรือนายเรามองแล้วไม่ ถนัด หรือเจ้าเป็นคนปล้นสัตว์
จุดนี้
เจ้าจึงไล่กัด ทุกสิ่ง
โอ้เจ็บที่ผาย
เป็นเสือร้าย
ลิเกเก่า
ใจฉกาจ
ลูกฉันจะจำได้
ไอเรา ก็ชาติกระทิง
ใช่ป่าวะ
ไม่ใช่คนละคน
ใช่ แม่
เป็นหรือเปล่า
เราไม่ใช่สิงที่เสือแต่เรานั้นเหนือกว่าคน
ไอ้หานี่เก่งจังเลยวะ
เพราะบารมี มากล้น ทุกทุกคน
นี่
เก่งกิ่ง
ทำไมใช่แม่กูถีบไปเลยเนี่ย
เฮ้ยไอ้เต่าเก็บแม่ดิเออ
ไปไป
กูจำได้เลยกูจำได้นะ
ไป
วันนี้มาพบ กับอดิเท
ใช่
ส
พ
ป่าวะ
สภาพมึงยังมีคนเหมือนอีกเหรอเนี่ย
ก็อยากจะเก็บ จะกู้
จะเอ๋
ถ้าไม่ลอง ไม่รู้ใครคือนักสู้ ใจสิง
นั่นแน่
ถ้าฟอร์มสด
หลอกคนดู
ขอทดสอบเพราะเรา นั้นชอบ
อย่านะ
ท้าชิง
อย่าฆ่ากัน
อย่ายุ่งอย่ายุ่งอย่ายุ่งแบบนี้ต้องสั่งสอน
ลูกกำลังจะฆ่ากันครับนี่ก็ห้ามเอาไว้นะครับ
เฮ้ยไอ้เต่าไอ้เต่าเก็บแม่
ก็คือลูกแม่
เราหรือ
ฉันไป ไปฉัน อย่านะลูก
เฮ้ยไอ้เต่าเก็บแม่ไป
อย่านะ
โดยสามัญสำนึกของผู้เป็นแม่นะครับ
ฉัน
พาแม่กลับบ้านไปก่อนไป
เฉยเลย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 นิ่งเลย
เป็นยังไง ฮะ
นิ่งเลยนิ่งนิ่งนิ่งเลย นั่งเฉยนั่งเฉย
จับมันไว้
นั่ง
วางดาบลง
นั่ง
วางดาบลง
นั่งลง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  สองคนผัวเมียเลยสองคนผัวเมียเลย ผม ใครเนี่ยใครเนี่ย นั่งเฉยอย่าปาก
นั่งลง
เดี๋ยว
นั่งนั่งเฉยเตะเตะ
เอา
เฮ้ยหัวหน้านะเฮ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวงัดแม่งเลย
เก่งนักใช่ไหม
เออเก่งนักเหรอ
ฮะ ผู้หญิงตัวนิดเดียว
ฮะ
ไล่ทำร้ายเข้ามา ลูกผู้ชายใช่เปล่าฮะยังไง
เฉยๆยังยัง
ยังไง
เดี๋ยวเดี๋ยวใจใจเย็นก่อน
ฮะ
ค่อยค่อยค่อยพูดค่อยๆจา
ใจเย็นใจเย็นครับใจเย็น
จะจะจะทำอะไร
ไปได้ไงเดี๋ยวโดนไปได้เด็ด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 ฉอเลาะมั่งเก่งจังเด็ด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 
ยังไง
ใจเย็นนะ
แม่งถีบแม่งเลยกูอ่ะ กูซะด้วยที่หายมาโหยนี่
เด้ มึงมึงจะถีบใครเนี่ย
โมโหยนี่เดี๋ยวถีบไปนั่นเลยกูอ่ะ
อะไรวะ
เฉยๆนั่งเฉย
ใจเย็นก่อนใจเย็นก่อน
ยังไงมึงสองคน
ๆนั่งเฉยๆนั่งเฉยๆ
ฮะ
วางมีดวางไม้
ตีอะไรกูเล่ามาด้วยกันนะ
ค่อยๆพูดค่อยๆจา เราคุยกันแบบดีๆนะสันตินะ
เอออ่ะอ่ะมาคุยมา
อ่ะอ่ะ
มึงยังไง
ใจเย็นก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อายุแค่นี้
เดี๋ยวเดี๋ยว
เก่งมากใช่ไหม
ถ้ามันจะถีบก็ปล่อยให้มันถีบไปต้องให้เลยมานี่หรอก
เออ
เฉยๆเฉยๆนั่ง
เพลงดาบร้อยแปดกระบวนท่า ไม่เคยที่จะมีใครที่จะต่อกรกับข้าได้มีเพียงเจ้าคนเดียวเก่งมากข้าอยากจะรู้ว่าผืนแผ่นดินที่เจ้ายืนอยู่เนี่ยเจ้าเกรงกลัวใครมากที่สุด
แผ่นดินนี้เนี่ยเราไม่กลัวใครทั้งนั้นคนที่กลัวมีอยู่คนเดียว
กลัวใคร
คือราชโอรสอิสลา
อิสลา
ใช่
เขาอัวอิสลาแล้วมึงกลัวใคร
กลัวปัญญา
มึงกลัวทำไมอ่ะ
ไม่ได้ต้องกลัวไว้ก่อนคนจ่ายตังกู อนาคตกูขึ้นอยู่กับเขา ลูกกูแม่กูจะมีกินหรือไม่มีกินไม่เคยทวินเรื่องความร่ำรวยขอให้สวยไว้ก่อน
ไหนมาเป็นชุด
กูหมายถึงในเรื่องเนี่ย มึงเกรงกลัวใคร
อิด
อิสลา
อิดบล็อก
มึงไปกลัวทำบ้ามึงเหรออิดบล็อกน่ะ
เดี๋ยวโค่นทับหัวกู กูเมาด้วยเดี๋ยวกูหลบไม่ทัน
พวกเจ้าบอกว่าเกรงกลัวอิสลามากที่สุดข้าจะบอกให้เอาบุญข้าเนี่ยน้อยราชรสอิสลา
ข้าบาท ขออภัยพะยะค่ะ ก่อนฉันรู้เท่าไม่ถึงการขออภัยด้วย ไอ้ยาว ยาว
ลงมานี่ยาว
ลงมานั่งข้างล่าง
มานี่อะไร
ยัง
ลงมานี่ อุ้มกูอุ้มกูไปทำไมต้องอุ้มมึง
ทำไมต้องอุ้มด้วย
เดินไม่ได้แล้ว เพราะอะไรเพราะอะไร ขี้แตกเต็มกางเกงเลย
กลัวขนาดนั้นเลย
แม่แม่กวักมือเนี่ยเออ เอาพัดกวักด้วย
อ่า
นี่เอาพากูไปไหนนะ
ครับกราบขอบคุณพยาสูงครับความรักความเมตตา
ขอให้กู
ไอ้ ไอ้เต่าไอ้จิ๊บหาย
น้องแบบฟ้ารุ่งนะครับ
อุ้มกูเป็นผู้ป่วยติดเตียงแล้ว
น้องบูมครับน้องบูมครับรับรางวัลขอบคุณครับ
ของน้องบูมด้วย
ขอบคุณครับ
อ้าวไอ้จิ๊บหายมา
ซ้อมไหมซ้อมไหมซ้อมไหมก่อน
อนาคตนะมึงอ่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณ
เออ
ยังจะหันไปมองอีก
เก่งนักเหรอมึงอ่ะเก่งนักเหรอ
ยัง
อ๋อขอบคุณครับ
เก่งนะเก่งนะ
เมื่อกี้มึงตีใคร
ไม่ใช่
ขอบคุณครับ
ฮะ มึงหัวเราะอะไรกูเพื่อนเล่นมึงเหรอ
ไอ้เต่าอ่ะสิ
เมื่อกี้มึงบอกว่ามึงไม่กลัวไม่ใช่เหรอ
บอกไม่รู้
ฮะ
ก็ผมฉัน ต้องกราบบาทขออภัยด้วย
อ่ะ
ถวาย
ของแม่เขา
กินดีนะเนี่ย
กินแล้วเป็นยังไง
เนี่ยแจ๋วเลยกำลังดังเลยช่วงนี้
เออ
อ่ะบอกสรรพคุณเขาหน่อย
อ่ะถวายเลย
อะไรเนี่ย
น้ำหมักปลาเชง
มึงไปเอามาจากไหนแล้วน่ะ
มะม่วงหาวมะนาวโห
น้ำน้ำหมัก
ไม่ใช่
ใคร
น้ำหมักน้ำหมักป้าเชงอะไร
ไม่ใช่ไม่ใช่
ใครก็จะเอาน้ำหมากมากินบ้าไปเลย
น้ำหมักน้ำหมักป้าเชง
อันนี้มะม่วงหาวมะนาวโห
อ๋อมานะหามาหามาโห
ไม่ใช่
มะม่วงหาวมะนาวโห
มะม่วงโหโอ้โห
พูดไม่ถูก
มะม่วงหาวมะนาวโห
มะม่วงโห
ยาวยาว
เออกูไม่กินนะ ค่าอะไร
แม่เขาให้มา
อ๋อไม่เอามีบ้านมีตังค์
เอามึงเอาไปคืนแม่เขาเลย
นู่นนู่นนู่น
อ๋อเขาให้อีกเขาให้อีก
ให้อีก
ไม่น่าให้มันเลย
ขอบพระคุณนะครับ
แม่
กระหม่อมฉันต้องกราบบาทขออภัยด้วยพวกหารู้ไหมว่า พระองค์ท่านคืออิสรา ราชโอรสแห่งแผ่นดินนี้หากรู้แต่แรกก็ไม่กล้าต่อปากต่อคำกับพระองค์แน่พี่ค่ะ
เจ้าชื่อว่าอะไร
จรัญพี่ค่ะ
จรัญ มึงสองคนชื่อว่าอะไรวะไอ้ยาวไอ้เต่า
ใช่
เอามาตอบเราเฮ้ย
อะไรสิ
กูถามว่ามึงสองคนชื่อว่าอะไรวะไอ้ยาวไอ้เต่า
เออกระหม่อมชื่อฟ้าอุมาพะยะค่ะ
กระหม่อมชื่อฟ้าสุเมธพะยะค่ะ
เฮ้ยไม่ใช่
คนละเรื่อง
คนละเรื่องแล้ว
ทำเมื่อคืนแล้ว
ก็เอาชื่อกูไปยัดหาเถอะนะ
ก็กูเห็นเล่นเรื่องอะไรก็ชื่อนี้ตลอดเลย
อ๋อจากก็มีทุกชื่อคนได้ได้จำง่ายๆไปไหนก็ไหนก็เรียก
เรียกว่าอะไร
ก็มีคนดูก็เรียกไอ้ยาวไอ้ยาว มี หัวหน้าเรียกผมไม่เหมือนชาวบ้านเขา
เรียกว่าอะไร
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย
เขาเรียกอย่างนั้นที่ไหนล่ะ
ไอ้เฮียไอ้เฮีย
ข้าชอบในฝีไม้ลายมือของเจ้าทั้งสองคนเก่งมากจรัญมีงานทำหรือยัง
ไม่มีพี่ค่ะ
ถ้ายังไม่มีงานทำข้าจะรับเจ้าไปเป็นทหาร รับใช้ข้าอิสราพรุ่งนี้เช้าเก้าโมงเช้าเตรียมเนื้อเตรียมตัวให้พร้อมไปขึ้นเฝ้าข้าที่ท้องพระโรงหลวง มีญาติมีพี่มีน้องพาไปขึ้นเฝ้าได้แต่กฎเหล็กข้อห้ามของทหารข้าอิสราทุกคนห้ามมีลูกมีเมีย
มีเมียหัวขาดนะเว้ย
อะไรแล้ว เจ้ากู
ตายเถอะ
เจ้าเฮ้ย
ตอนนี้เนี่ยเรามีเมียแล้ว ถ้าเกิดเจ้าไม่เข้าใจเราตายแน่
เออ
เพื่อนเอาไงดีเดี๋ยวคราวนี้
เอางี้กูกลับบ้านก่อนไปปรึกษาเมีย
ถ้าอย่างนั้นรีบกลับไปหาดาวเรือง
หาเมียที่บ้านนะ
ปรึกษากันเถอะว่าจะยังไง
ช่วยกันปรึกษาหารือหลายคนจะได้ช่วยกัน
ตาย ตายแน่เลยงานนี้
ออกความคิดเห็น
ย้อนกลับมาถึงองค์กษัตริย์เทวฤทธิ์ครับผู้ชมที่เคารพครับ
เป็นไรอีกล่ะทำไมพักนี้หน้าตาไม่ยิ้มแย้มเลย มีเรื่องอะไรจะแลม
เจ้าพี่จะให้หม่อมฉันยิ้มได้ยังไงเพคะหม่อมฉันอยู่กับเจ้าพี่ตั้งนานแล้วแต่ว่าจนป่านนี้แล้วยังมีแต่คนเรียกหม่อมฉันว่านางชลอยอยู่เลยอะ
ยังมีคนเรียกว่านางเฉลยอีกเหรอ
เพคะ
จนป่านนี้แล้วนะเจ้าบอกพี่มาว่าใครกันที่เรียกเจ้าเดี๋ยวพี่เนี่ยจะจับมันมากุดหัวทิ้งเสีย
โอ้ยเจ้าพี่ถ้าหม่อมฉันบอกเป็นรายคนเนี่ยสงสัยเจ้าพี่ก็คงต้องประหารชีวิตกันทั้งเมืองแหละเพคะ
อ้าวแล้วเจ้าต้องการอะไรกันแน่
เจ้าพี่ เจ้าพี่เพคะ ก็มีเพียงวิธีเดียวที่จะให้หม่อมฉันหลุดพ้นจากคำว่าเฉลยเพียงเจ้าพี่เซ็นใบมอบแวนเมืองคืนให้กับหม่อมฉันก็จะพ้นจากคำว่าเฉลยแล้วเพคะ
นี่ พี่เนี่ยจะทำอย่างนั้นได้ยังไงถ้าหากว่าทำอย่างนั้นน่ะพี่ต้องเรียกทหารมาประชุมซะก่อนต้องปรึกษากันถ้าหากว่าเจ้าเนี่ยอยากได้เมืองคืนวันสองวันเนี้ยพี่คงทำให้เจ้าไม่ได้หรอกจะแลม
เอ๊ะเจ้าพี่ เจ้าพี่พูดแบบนี้แสดงว่าเจ้าพี่ไม่ให้หม่อมฉันเหรอเพคะ
ก็จะบอกว่าไม่ให้ไง
เมื่อไม่ให้ก็เกิดการขบฏครับ
ข้าชั่ว
ล้อมเอาไว้นี่คือการก่อการกบฏ
ไอ้งูร้าย ใต้บัลลังก์ รอวันทวงวางปฏิวัติ หมดความแข็งแกร่ง ก็เว้งกัด นิสัยพวกสัตว์ รู้ซึ้ง
กูมาตีกอบลอบกัด
ไอ้ชาติชั่ว
สวมหัวใจสัตว์เข้าสิง มึงอย่าขัดขืนโปรดยืนนิ่งๆอย่ามัวอ้อยอิงยืนอึง ให้มอบเมืองคืนกูมา
ไว้รอชาติหน้าเธอพวกมึง
กูจะเอาชาตินี้แหละ ฆ่ามัน
นี่นะครับ องค์อิสรา
ช่วยด้วย ใครก็ได้ช่วยด้วย
นะครับ ขุนณรงค์ก็พ่ายแพ้ไป
สู้พวก
นะครับ ทางด้าน ขุนรามครับได้ยินเสียง เอกระทึกคึกโครม
อ้าวเฮ้
ไอ้ขวางหน้าข้าไม่หมด
โอ้ย เฮ้ยหยุด
อิสราเข้าฝั่งไว้ครับ
อิสระหรือวะฮะ
ฮะ อิสลา ขอบใจเจ้ามากเลย ที่มาช่วยเราไว้
ขอเดชะพระองค์ บัดนี้พระองค์ท่านไม่เป็นไรก็ดีแล้ว วันนี้เกล้ากระหม่อมมีความจริงจะมากราบทูลพระองค์ท่านพระเจ้าค่ะ
กราบทูลเรื่องอะไรกัน
ตอนนี้องค์อิสรา ยังไม่ตายพระเจ้าค่ะ
ฮะ อิสราลูกเรายังไม่ตายอย่างนั้นเหรอ
เกล้ากระหม่อม ขอยอมรับโทสานุโทษ
ไม่เป็นไร
ที่กระหม่อมนั้นได้ปล่อยตัวองค์อิสราไป
ขอบใจเจ้ามากคุณเลิง ที่เจ้าเนี่ยปล่อย ลูกเราไปอิสราและตอนนี้อิสราอยู่ไหนกัน
ตอนนี้ องค์อิสราปลอดภัยดีอยู่ที่เมืองเสด็จอาพระเจ้าค่ะ
ถ้าเป็นเช่นนั้นเจ้าจงรีบไปตามตัวอิสรากลับมาที่เมืองของเราบอกว่าเสด็จพ่อเทวฤทธิ์นะขอโทษบอกว่าเสด็จพ่อจะให้อิสรากลับมาครองเมืองแห่งนี้ กลับทูลพระเจ้าค่ะ
ย้อนกลับมาถึง ดาวเรืองครับ
พี่ พี่ว่าแปลกไปไหม พี่จรัญนะหายหน้าหายตาไปเลยทิ้งให้ดาวเรืองอยู่แต่บ้านหรือว่าพี่มีผู้หญิงคนอื่นกันนะ มีเมียน้อยเหรอพี่จะบ้าเหรอเขาจะมีเมียน้อยเลยเหรอไม่ได้หรอก เขาจะนอกใจฉันไปมี
ดาวเรือง พี่กลับมาแล้ว
ทำไมหายไปนานแบบนี้ฮะ
ขอโทษจริงๆที่พี่กลับมาช้าแต่ว่าตอนนี้เนี่ย พี่ทั้งสามคน ไม่ใช่คนธรรมดาแล้วนะ
ฮะ
เฮ้ย
ไม่ใช่พี่
พี่เป็นใครอะ
พี่เป็นอุลตร้าแมน
ไม่ไม่ใช่
เออ
พี่เป็นทหารอยู่ในวังหลวงที่กลับมาบ้านเนี่ยจะมาเก็บข้าวของไปอยู่ในเมืองจ้ะ
อ๋อ ไปเป็นทหารในเมืองจะเก็บข้าวเก็บของ
ใช่
อ้าว
งั้นอยู่เฉยๆเลยเดี๋ยวฉันสี่คนจัดการเอง
รอตรงนี้
เดี๋ยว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 ก่อนเดี๋ยว
ไปเก็บของเลยเผาบ้าน
เผาบ้านอยู่ในเมือง
เผาไม่ได้
เออ
ทำไมอ่ะ
ทำไม
ถ้าเกิดเผาไปแล้วแล้วพวกเธอจะอยู่ที่ไหนกันเล่า
อ้าวก็ไปอยู่กับพี่ไง
ก็การที่เข้าเมืองในวันนี้น่ะพี่ไปได้แค่สามคน พวกเจ้าสี่คนไปไม่ได้เพราะเจ้าเขาสั่งเอาไว้ทหารทุกคนน่ะมีพ่อแม่พี่น้องนำขึ้นเฝ้าได้ถ้ามีเมียแล้วก็ต้องตายเจ็ดชั่วโคตร
ใช่
เป็นไง
เชื่อพี่
เป็นไง
อยู่ที่นี่เอาไว้พี่นั้นว่างเมื่อไหร่
ฮะ อ๋อ
ไม่มีราชการจะกลับมาหาเจ้าเอง
อ๋อ พี่ไม่ให้ฉันไปเพราะพี่มีเมียน้อยใช่ไหมพี่ยาวมีเมียน้อยใช่ไหม
ซ่อน ซ่อน ซ่อนกิ๊กไว้ในเมือง
ใช่จ้ะ
ไม่ใช่เฮ้ย
อ้าวเห็นไหม
ไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่มีถ้าไม่เชื่อเนี่ยถามไปสองคนนี้ดูก็ได้
ใช่ใช่คือที่บอกว่าใช่เนี่ยคือว่าเขาไม่ให้เข้าไปแล้วโดยเฉพาะมึง
เออ
อ่า
เข้าไปไม่ได้เลย
ทำไมทำไม
อีตาแตกมึงไม่แหกรู้ตาดูแล้วก็ใส่สีอะไรกันเนี่ย นึกจะออกกูออกก่อนละไม่รู้
มันไม่มีสีเหลือง
ไม่เอานะฉันไม่อยู่บ้านเด็ดขาดผัวของฉันหนึ่งคนแล้วฉันจะไปด้วย
เออ
แล้วจะเอายังไงแล้วเขาไม่มีลูกมีเมีย
ไม่รู้แล้วฉันก็ไปอ่ะ
คิดดิคิดดิคิดดิ
มึงก็นึกสิ
ไปมาประชุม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 
เอาไงเอาไง เอาไงดี
ยังไงก็ต้องไปนะ
มึง
อืม
น้ำหนวกมั้ยเนี่ยมึงน้ำหนวก น้ำหนวกเหม็นน้ำหนวก
นี่ยังไงฉันก็ต้องไปด้วยนะจริงๆแล้วอ่ะ
เอาไงเอาไงดี
ติดจะแซมทำไม
เอ อนึกออกแล้ว
อะ
เจ้าเขาสั่งเอาไว้ว่า มีพ่อมีแม่ขึ้นเฝ้าได้
ได้ได้ได้
พี่น้องขึ้นเฝ้าได้แต่เมียขึ้นเฝ้าไม่ได้
เออ
เราก็พาไปเลยแต่ว่าอย่าบอกว่าเป็นเมียเรา
เอา บอกอ๋อ
นี่นี่นี่บอกคนนี้
เออเอางี้เออ
เป็นน้องสาว
เอาไง
มึงอะน้องสาวมึงอะ
เออน้องสาวกู
อุ้ย
โอ้ความคิดดีมาก
อ่ะ
ไอ้เต่ามึงก็บอกเมียมึงน่ะเออ
เออ บอกบอกบอกว่าเป็นเป็นยายกู
ยายมึง
เออยาย
เออ
อ๋อ
และเมียมึงอ่ะ
อันนี้ก็เออป้าป้ากู
แล้วเมียมึง
เออ
แล้วนู่นน่ะแล้วคนหลังอ่ะ
อันนู้นก็ เออเออ
เป็นอะไร
พี่สังพี่สังแม่เป็นพี่สังแม่
เอางี้เอางี้เอาเป็นน้องสาวหมดเลยแต่ว่าการจะพาเข้าไปเนี่ยเราต้องซักซ้อมมันก่อน
ฮะ
อิสลาเนี่ยเขาดุมาก
เออ เจ้าเจ้าเขาดุเจ้าเขาดุ
ถ้าเกิดพาเจ้าเข้าไปแล้วน่ะเกิดพลั้งปากพูดเป็นผัวแล้วก็ตายกันหมดเจ็ดชั่วโคตรแน่
จริงเหรอ
ต้องซักซ้อมก่อนเลยเพื่อน
ต้องซักซ้อมก่อนไปอีติ๋มไปเอากระมังมา
อ่ะ
ทำอะไร
ทำไม
ทำไมอ่ะ
ซักซ้อม
โอ๊ยไม่ได้หมายถึงซักผ้า
ไอ้บ้ามันคน มันคนละซักกัน
แต่ว่าการซ้อมในครั้งนี้เนี่ยต้องเป็นอิสลา มันจะได้สมจริงสมจัง
มันต้องมีอิสระ
ใครเนี่ยราศีดีสุดนะเพื่อน
ใครจะเป็นอ่ะ
เป็นเลยอิสลา
คน คนที่อิสลาจะเป็นเนี่ยมันต้องแบบมีสง่าราศีผิวพรรณวรรณะผุดพองลำสวย
แบบเนี้ย
การเยื้องย่างไม่ว่าจะ
ไม่ได้
ขันจะเข้าไปกราบเท้าท่านนะ
ไอ้เหี้ยเหมือนคนจะจมน้ำ
กูไม่ได้ เออเดี๋ยวกูมาเดี๋ยวกูไปแต่งตัวเดี๋ยวมา
แต่ง แต่งองค์ทรงเครื่องให้เหมือนเจ้า
เออเดี๋ยวมา
ได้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 
เดี๋ยว ทำไมต้องซ้อมอ่ะแค่การโกหกแค่เนี้ยนะ
เอาอย่างนี้เดี๋ยวเจ้านั่ง
อะ
เดี๋ยวพอเข้าเมืองไป
นั่งเป็นที่เลย นั่งนี่นั่งนี่
โห
เธอไปตกตะลึงพึงเพลิดอีหนูไปงด
นี่ แบบนี้นี่มันพิธีการมากเลยนะพี่
เออไปงด
ต้องมีการซักซ้อมให้มันแนบเนียนเข้าไว้
ใช่
เออ
นั่งนั่งกับนั่งข้างพี่
ฉันจะต้องนั่งตรงนี้
เออ
แล้วก็
เหรอ
อย่าไปผิดพลาดประการใดนะเพราะว่าเจ้าเนี่ยเข้าใจไหมเธอเหมือนกันฮะ
นั่งโน่น
อืม
รู้เธอก็จะเออ
คนละคนแล้วเมียพี่อยู่นู่น
เออ อ่ะแล้วมึงอีกคนนะอย่าให้อย่าให้รู้นะว่ากูไม่อยู่เนี่ยแอบแดกขี้ใช่ไหม
ทำไม
ปาก
มันเป็นแฟชั่นหนูไง
ปากเปิกเหลืองหมดเลย
ทาปากทำสีกระโปรง
ถ้าเกิดเขาถามว่าเป็นอะไรกับพี่บอกว่าเป็นเป็นน้องสาว
ไหนอาปากดิ
เป็นน้องสาว
ข้างในมีการก่อสร้างเหรอ
ทำไมอ่ะ
หินปูนบานเลย นี่หาเนี่ย
ทุกคนเงียบสงัด
สงบ
สงบ
บัดเวลานี้กษัตริย์อิสลาเสด็จแล้ว
ก้มหน้าก้มหน้าก้มหน้า
ก้มหน้าด้วย
ก้มเกินไป
ไอ้
เสมอพม่าซะด้วย
ไอ้ตัวนี้เนี่ย นึกอะไรไม่ออกก็เด้งอย่างเดียวเลยมึงเนี่ย
โอ้โห
เอ๊ะ
โอ้โห
คราวนี้พม่าตีกลองยาว